สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนแฟมิลี่นะคะตอนนี้เราอยู่ท่ามกลางโรงทานนะคะ ปีนี้นะคะวันที่ เก้าสิบ นะคะของพฤศจิกนะคะ เป็นปีที่ สาม แล้วที่เรามีการฉลององค์พ่อปู่นะคะเขาเรียกว่าบวงสรวงคือเราบวงสรวงตั้งแต่ วันที่ เก้า แล้วนะคะวันที่ เก้า ของปีแรกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่างานฉลองประจำปีนะคะ ที่ลานองค์พ่อปู่ปาริจิตนะคะ เราก็จะเห็นภาพบรรยากาศแบบนี้นะ เอฟ ซี นะนี่ค่ะ รายงานสดๆเลยนะทุกคนนะคะ อันนี้เป็นโรงทานนะคะเขาแจกเขาเรียกว่าหลังจากที่มีงานรำอลังการ ห้าสิบเก้า เก้า นางรำนะ เอฟ ซี นะทุกคนก็มารับประทานอาหารเนื่องจากว่าอากาศก็ค่อนข้างร้อนนะคะ ก็จะมีน้ำนะคะ น้ำแข็งใสนะคะ แล้วก็มีโรงทานที่ทยอยเพิ่งจะมาแจกนะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าเขาแจกอะไรกันบ้างนะคะทุกคน โอ้โห อันนี้เขาแจกแตงโมค่ะทุกคนนี่นะ คือแตงโม แตงโม แตงโม แตงโมจินตลาหรือเปล่าคะแม่ แตงโมจินตลาหรือเปล่าคะ อร่อยมากเลย เอฟ ซี เราได้แตงโมช่วยชีวิตเราแล้วนะทุกคนจ้ะ เพราะว่าข้าวเช้าเป็นแตงโมแล้วกัน อืม เย็นชื่นใจมากเลยนะ อืม แตงโมจากทีมงานไหนคะเนี่ย
น้องคานพ้นพิสัยค่ะ
โพนพิสัยนะคะ จังหวัดหนองคายนะคะค่ะ ขอบคุณมากนะคะ เอฟ ซี พี่น้องเดินทางมานะคะ ร่วมงานในครั้งนี้นะ พูดแล้วอร่อยมากเลยค่ะทุกคน อีกชิ้นหนึ่งเหอะ รู้สึกว่าจะหิวข้าว อืม เย็นชื่นใจ พอแล้วค่ะ
เราได้แตงโมแล้วหนึ่ง
เสี่ยบอยเสี่ยบอย
ครับ
วันนี้เสี่ยบอยนำอะไรมาแจกครับวันนี้
วันนี้เอาขนมเค้กอ่าของแม่เพชรสมรชัยพรแม่สำราญ
หมดแล้วเหรอคะ
ยังยังยังไม่หมดอยู่ฝั่งโน้น
ยังไม่หมดอยู่ฝั่งนู้นนะฮะ
แล้วก็เป็นลูกชิ้นอ่าร่วมกับผู้ใหญ่ใจดีสวิตเซอร์แลนด์บ้านสวนลุงเต่าอ่าวันนี้นะลูกชิ้นมาด้วย
ลูกชิ้น ค่ะ อื ม
อ่า
คุณแม่ยุพิน
ครับผมลุงเต่า
เอ่อ เป็นผู้ใหญ่ใจดีนะกับลุงเต่านะ
ครับ
เอฟ ซี ก็คงเคยได้ยินชื่อเนาะค่ะเพราะว่าเราได้ไปเยี่ยมเยียนที่บ้านเพิ่นแล้วนะคะขอบคุณเสี่ยบอยนะเป็นสะพาน
ใช่สวิตเซอร์แลนด์ ครับ ครับผม
เอ่อ ในครั้งนี้นะคะ ในการทำโรงทานเนาะนะ เดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศกันเลย ไหนของเสี่ยบอย
ตัวนี้ครับลูกชิ้น
ลูกชิ้นจาก เอ่อ ลุงเต่านะฮะ ลูกชิ้นจากลุงเต่า โอ้โห อันนี้คือ อันนี้คือกินได้แล้วใช่ไหมฮะ เสี่ยบอย
เอากินได้นะครับกินเลยครับ
กินเลยอะ
ได้ได้ได้กิน
จริงเปล่า เออ แต่แต่คอยไม่ได้กินนะ
ยังไม่ทอด
คอยถามเจ้าซื่อๆ
เออยังไม่ทอด
อ่ะ อ๋อ ยังไม่ได้ทอดนะฮะนะ
อืมอืมยังไม่ทอด
เพราะจะต้องชุบแป้งด้วยไหม
ไม่ชุบแป้งทอดเลยครับผม
ไม่ชุบแป้ง อ่า
อืม
ทั้งหมดกี่ร้อยถุง
โอ้หลายอยู่เลย
หลายอยู่เด้
อืมเป็นร้อยไปแล้ว
นะนี่อาซออาซอมาเองนะนะอาซอมาเองนะทุกคน
อืมเพราะว่าเพิ่นเป็นผู้เอามา
นะคะ
ผลมาก่อน อืม
เพราะว่าเรามีอะไร อะไรนะคะ อะไรคะ โชว์ความหล่อใช่ไหมลูก นะ มีเด็กเขาอยากออกกล้องด้วยนะทุกคน
มาเองค่ะแต่ว่าท่านผู้ชมนะฮอดคิวลงมือ
จ้ะ อ๋อ
ฮอดคิวบัดเบิด
นะ เรามีอะไรเราก็จะไปกดนะฮะกับอาซ้อนะฮะกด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 นะกับอาซ้อเลยฮะทุกคนจ้ะอืม
นู่นนู่นนู่น ก็มีร้านเคฟอยู่ ร้านเคฟมันก็ใช่นั้นอ่ะ
ไอศครีมด้วย
ไม่ไม่มันเป็นเคฟแม่เพชรสมรชัยพร
เครป โอ้เครปนะคะมุมนั้นไม่เป็นไรเราเอามุมนี้ก่อนนะคะลูกชิ้นนะ
<laughs> อืม
แล้วใครทอดคะ
นู่นข้างหลัง
โอ
แม่นางบิ้ง
เออ้
แม่นางบิ้งเดียวค่ะ
นี่นะ อ๋อ
แม่ค้าปอเปียะ
แม่
อืม
อันนี้อันนี้แม่ปุ้ยนะฮะแม่ปุ้ยนะฮะบ้านห้วยน้ำเที่ยงนะคะ
แม่ปุ้ยให้น้ำเที่ยง อืม
เป็นแม่ค้าอาชีพเก่า นะตอนนี้ห่างหายไปแล้วเพราะว่าสุขภาพไม่ค่อยดี
มาใหม่แล้วจ้ะ
อ๋อเอ้ย
เออ
อืมเขาขายปิ้งไก่แล้วก็ขายลูกชิ้นแล้วค่ะ
อืมตกใจมากเลยฮะ ตกใจมากตั้งแต่สะบัดหน้ามาใหม่แล้วค่ะเนี่ยโอ้โหตกใจมากเลยเสียบอยขอบคุณเสียบอยกับอาซ้อมากนะคะ
ครับผม ครับผม
เป็นสะพานบุญให้กับคุณแม่เพชรพรชัยพรนะดูคิวฮะ เอฟ ซี ดูคิวนะอันนี้เป็นเอ่อโรงทานภาคเอ่อเที่ยงนะคะภาคเที่ยงหลังจากมีการรำเนาะเดี๋ยวเราไปดูเครปกัน อ่ะ อร่อยไหมคะ โอ้โหกำลังอร่อยอร่อยกันเลยนะพี่น้องโอ้โหเป็นยังไงอุ้ยเดี๋ยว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 เราต้องแวะมาที่ โรงทานก๋วยเตี๋ยวต้มยำอาอีอ้าว นี่นะคะ สวัสดีค่ะอาเฮีย
ครับ
วัดโอ้ยตัวโอ้ยลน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 นะคะอาเฮียเป็นยังไงอาเฮียทันไหม วันนี้ใส่เสื้อเป็นทีมเลยนะเออก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะ อ๋ออันนี้เหลือกี่ถ้วยแล้วคะ เหลือสองร้อยนะคะโอ้โหนะวันนี้อาอีเหมามาเลยนะวันนี้อาอีเหมาหกร้อยถ้วยเลย
เหมาห้าร้อย
ห้าร้อยแถมถ้วยหนึ่งเป็นหกร้อย
แถมอีกร้อยหนึ่ง
โอ้โห
ร้านร้านแถมให้ร้อยหนึ่ง
เป็นร้านที่เราลุงช่างไปอุดหนุนนะคะแล้วก็พา YouTube ไปเนาะแต่ว่าเราทานไม่ได้ไม่เป็นไรเราซื้อแต่เส้นมานะอืมนี่ค่ะดูนะ นี่นะเนี่ยนี่คืออะไรคะ น้ำซุปนะคะเขาใส่ปรุงโดยนะไม่งั้นไม่ทันฮะจ้ะนะคะโอ้ยดูลูกชิ้นเขาพี่น้องเป็นถุงกระตักกระตักเลยพี่น้องจ้ะนี่ค่ะใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยนะแบบนี้นะฮะนี่ค่ะ อืมนี่นะคะได้ทานข้าวหรือยังเนาะนี่ ไม่ต้องพูดถึงค่ะเรื่องทานข้าวเพราะเรายังไม่ได้ทานเหมือนกันนี่นะแผนกลวกนะสวัสดีค่ะคุณแม่ แผนกลวกนะ เอฟ ซี นะเออโอ้โหนี่เพิ่นต้มแบบร้อนๆนี่อย่างนี้แหละมันถึงจะอร่อยนี่ต้องลวกแบบน้ำร้อนๆแบบนี้เลยนะเส้นจะนุ่มนะทุกคน น้ำซุปเราอุ่นไว้แล้วเขาจะผสมกับเครื่องตรงนั้นเลยแล้วจับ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 ใส่น้ำเลยนะคะพี่น้องไปขอบพระคุณมากนะคะดีกว่าอยู่ซื่อๆนะคะเป็นร้านที่อยู่ข้างไหนคะ อยู่ข้างตรงไหนบริเวณตรงไหนจุดขาย
อยู่เส้นกุลคำหนองแวงค่ะบ้าน
กุดเรือคำหนองแวงนะคะน่ะหนองแวงใต้ใครที่ผ่านเส้นนั้นนะก็ แวะได้เลยนะคะดีกว่าอยู่ซื่อๆเป็นชื่อนี้เจ้าได้แต่ใดมา
ว่างว่างงาน
ฮะ
ว่างงานก็เลย
อันนี้คุณแม่เหรอคะ
พี่สาว
พี่สาวนะคุณพี่สาวบอกว่าว่างงานก็เลยมาทำก๋วยเตี๋ยวชื่อร้านดีกว่าอยู่ซื่อๆเนาะค่ะนะอืมนะเพราะว่าเพื่อนก็มาแจกปีที่แล้วใช่ไหมคะสองปีแล้วเนาะ
ค่ะ
อ่าเพราะปีแรกยังยังไม่ได้ซูซือซื่อๆนะ
ซื่อๆเหมือนกันค่ะ
เออซื่อๆเหมือนกัน
ค่ะ
อันนี้สามปีแล้วนะ
สองปีค่ะ
ไม่เราเข้าสู่ที่ปีที่สามแล้วนะ
ค่ะค่ะใช่ค่ะ
อ่าแต่แต่ว่าซื่อๆนี่แจกสองปี
ค่ะ
อ่านะคะโอเคเข้าใจกันรู้เรื่องจ้ะขอบคุณมากเลยนะคะ
ค่ะ
นี่นะคะ FC นี่ขนาดเราทานเจเรามองแล้วน้ำลายยังไหลเลยค่ะเนี่ยนะ อ่ะไปทุกคนไปภาพบรรยากาศต่อนะทุกคนไปไป ขอหน้าหน่อยครับผมครับผมเดี๋ยวเราจะไปดูนะฮะ นี่นะโรงทานเครปนะคะจากแม่เพชรสมรชัยพรนะคะโรงทานเครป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 นะคะทุกคนนี่ค่ะคิวนะมีชาวต่างชาติรอคิวด้วยนะคะนี่ค่ะโตเกียวนะโตเกียวยี่สิบบาทสิบบาทนะจากคุณแม่ชัยพรนะคะเออเพชรสมรชัยพรนะคะจ้ะ
ใช้บริการเทียเบอร์ตั้งแต่
อ่า เออโอเคค่ะจ้ะนะนะก็มีหลากหลายไส้นะทุกคนนี่ค่ะมีเอ่อเหลือแต่ไส้อื่นนะไม่ใช่นะจ้ะไส้กรอกไส้หมูไส้หมูหยองนะคะค่ะนี่ค่ะคิวนะแบบว่าคือเขาเขาไม่ได้รีบนะคะเพราะว่าเออเขาไม่ได้รีบเขาแจกไปเรื่อยๆนะคะค่ะเพราะว่าได้กินตอนไหนก็กินตอนนั้นนะคะจ้ะคนยืนก็ยืนไปเนาะนะเออยืนไปนะคะจ้ะเพราะว่าเป็นเรื่องธรรมดาของการรอโรงทานนั่นเองนะคะจ้ะอ่านะ ขอบคุณคุณแม่เพชรสมรชัยพรนะคะ ส่วนรถนะใบเงินใบทองของเรานะเราก็ตั้งไว้นะนี่ค่ะก็บางคนก็นำขยะขึ้นมาไว้ที่รถเรา
ไม่ได้กินข้าวเลยจ้ะ
ยังไม่ได้กินข้าวเลยลูกสาวเราแล้วทำยังไงดีนะไป นี่นะน้องฟางน้องพลอยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน นะฮะเออลูกสาว เนี่ยลูกสาวอันนี้ก็หลานแม่พีอันนี้ก็ลูกเอสเปรี้ยวนะฮะจ้ะนะ เอ่อวันนี้ไปไหนกันมาลูก
ไม่ได้ไปไหนค่ะรอ
นะอ๋อสวัสดีครับเอ่อน้องนาเดียนะฮะจ้ะ
ไอเดียไอเดีย
อ่ะอ๋ออ๋อจ้ะ <laughs> นะฮะโอเคนะฮะนี่นะ FC เขามีเพื่อนนะวันนี้มันมีเพื่อนเล่นฮะจ้ะเพราะว่าวันนี้น้องฟางเขาชิวๆฮะเพราะว่าจ้างคนมาแจกน้ำแข็งใสน้องฟางเขาก็เลยไม่ได้เอ่อเอ่อเขาเรียกว่าไปช่วยแจกนะฮะก็มีพี่เอ่อ
ไม่รู้จะน่าจะไม่ได้กิน
อะไรนะ <laughs> นะลูกสาวนะลูกสาว
ตอนนั้นไปต่อแล้วอ่ะก๋วยเตี๋ยวเขาบอกว่าก๋วยเตี๋ยวหมด
ลูกสาวคนเล็กนะฮะ อืม
เขาบอกหมดหนูต่อ
เอ๊ะทำไมลูกสาวสวยเหมือนใครเนาะนี่ ลูกสาวสวยเหมือนแม่หรือเปล่าเนาะเดี๋ยวดูนะดู ระหว่างแม่กับลูกสาวใครสวยกว่ากัน FC คอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะคะจ้ะ
ลูกสาว
ระหว่างน้องฟางกับเอสแอนใครสวยกว่ากันนะคะก็ถ้าใครตอบดีนะคะเอ่อได้ถูกรางวัลที่หนึ่งแน่นอนนะ แอดแบล เอ้า เอ้าหนึ่งสองสาม โอเคค่ะบรรยากาศที่อบอุ่นมากๆเลยนะคะไป เอฟ ซี เดี๋ยวเราไปดูโรงทานน้ำแข็งใสร้านของเราบ้างนะครับ
คนเยอะมาก
เป็นยังไงบ้างบรรยากาศงานวันนี้จ่าเอ็ม
คนเยอะมาก คึกคักคึกคักมาก
เป็นไงจ่าเอ็มน้ำตาไหลเลย
คึกคักมาก <laughs> คึกคักมาก
จะ จ่าเอ็มน้ำตาไหลเลยนะเป็นยังไงบ้างอะอยากพูด
ปลื้มปลื้มปลื้ม
อยากพูดนิดหนึ่งในฐานะเป็นเป็นเอ่อทหารนะฮะ
ไม่ก็ที่เรา ที่เราเตรียมงานกันมานี่หายเหนื่อยเลย
ค่ะ
เพราะว่าเห็นพี่น้องเราแล้วก็ ชาวบ้านในพื้นที่นะครับ มาร่วมกันเยอะ
อืม
เยอะมาก
ค่ะ
ก็ยังไม่จบนะมีตอนเย็นอีก
มีตอนเย็นอีก
เซอร์ไพรส์อีกเยอะ
โอ้โหงั้น
เซอร์ไพรส์อีกเยอะ
YouTube ต้องเก็บคลิปไว้เยอะๆใช่ไหม
ก็ดีดีใจครับดีใจครับ
<chuckles>
ได้เห็นภาพบรรยากาศแบบนี้ ปีละครั้ง ปีละครั้ง
ปีละครั้ง
ใช่ครับ
ค่ะโอ้โหจะ
เรามีนัดกัน
จ่าเอ็มนี่ต้องรีบบึ่งมาจากนั้นเลยจากค่ายเลยทีเดียวนะจ่าจ่าเอ็มนะฮะ
มามาอุดรเลยอุดรเลยโห มาถึงเมื่อคืนเนี่ย
โอ้โหนะมี เอฟ ซี ถามว่าจ่าเอ็มมาถึงหรือยังจ่าเอ็มมาถึงหรือยังนะฮะเมื่อคืนนี้พอมาถึงปุ๊บฮะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับทีก็เป็นห่วงเนาะ
<chuckles> เมื่อเออเป็นห่วงไงเพราะว่าคือเห็นแบบ YouTube หลายคนอ่าแต่ว่ายังไม่เห็นจ่าเอ็มไง
เมื่อกี้เจอหมอหนุ่มมาสามพันกว่าโลเนาะโห
ใช่เพื่อนนั่งรถมอเตอร์ไซค์มาเมื่อคืน
มาด้วยใจเนาะมาด้วยใจล้วนๆเลย
นะฮะใช่ค่ะใช่อาทานข้าวยังจ่าเอ็มนะฮะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเรื่อยๆพี่เรื่อยๆโอเคโอเค
โอเครับน้ำแข็งใสนะถ้าอยากทานนะครับผมนะคะ น่ารักมากเลยอ่ะไปตรงไหนนี่ค่ะก็กำลังเอ่อรับประทานกันอยู่นะคะอร่อยอร่อยกันเลยทีเดียวนะคะวันนี้เราก็เก็บภาพบรรยากาศนะทุกคนไปเดี๋ยวเราจะเข้าไปที่ร้านนะคะร้านก๋วยเตี๋ยว พี่อ้อยนะคะรู้สึกว่าพี่อ้อยจะหมดแรงแล้วนะคะเพราะว่าแจกโรงทานมาตั้งแต่นนจ่าเอ็มไป
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ไปเอ้า โอ้โหตกใจหมดเลย ตกใจหมดเลยเห็นลุงมานั่งกินข้าว โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห โอ้โหตกใจตกใจฮะ
ไม่ใช่
โอ้โหตกใจหมดโอ้โหใครรอมานั่งกินข้าวฮะ
โอ้ย
สวัสดีครับผู้ใหญ่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นไงบ้างคะเอ่อภาพบรรยากาศในวันนี้นะฮะ
โอ้สุดยอดเลยครับ
ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ครับตั้งแต่วัน
เมื่อวานเนี้ยอยากให้อยากให้
ครับ
อยากให้ผู้ใหญ่พูดความรู้สึกนิดหนึ่งในการงาน เมื่อวาน
เมื่อวานเหรอครับ
ค่ะ
เอาเอาได้จริงนะทีมงานผมเนาะมาตั้งแต่วันที่หนึ่งที่กลุ่มแม่บ้านมาช่วยมามาด้วยใจจริงๆมาด้วยใจจริงๆมาทุกคนมาแต่วันที่หนึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เออจนถึงเมื่อคืนเนาะหลังจากที่ไอ้ระบบเสร็จยังช่วยกันประดับผ้าอยู่เลยครับเมื่อคืน
ค่ะ
เพื่ออยากให้ เอฟ ซี ที่มาเห็นแบบได้ ได้ความประทับใจกลับไปอะครับจะให้อลังการที่สุดนะครับปีนี้น้องเราเราเราพี่แอนเนาะครับครับจะให้ทุกคนแบบประทับใจที่สุดครับใน
ใช่ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าปีนี้แล้วก็ได้พ่อวัดเป็นแม่งานอยู่แล้วเนาะ
ค่ะ
พ่อวัดก็สุดยอดอยู่แล้วครับเรื่องเรื่องการจัดงานปีหน้าจะยิ่งใหญ่กว่านี้ครับ
ค่ะ
ครับ
ขอบ
ในก็ขอฝาก เอฟ ซี ด้วยนะครับ
ขอบคุณผู้ใหญ่บ้านสรศรีนะคะเพราะว่ามีงานทุกงานที่ ขาดไม่ได้เลยค่ะเพราะว่าเขาเรียกว่าเป็นผู้นำชุมชนนะคะที่เอ่อเป็นแบบอย่างให้กับชุมชนนะคะในการที่จะทำเอ่อหน้าที่นะคะค่ะเพราะว่าครั้งแรกที่เราเจอผู้ใหญ่นะคะเอ่อผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ปานเนาะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ที่นี่เป็นเหมือนบ้านหลังที่สองผมแล้วนะ
ค่ะ
ใช่ไหมพี่แอน
เราจำได้วันนั้นผู้ใหญ่ปานมาขอพานางรำมาขอเพื่อที่จะเลือกผู้ใหญ่บ้าน
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะคะแล้ววันนั้นเกิด
ได้รับเลือก
สำเร็จ ผู้ใหญ่ก็เลยตั้งจิตว่าจะช่วยงาน
ใช่ครับ
องค์ปู่นะคะพูดเมื่อคืนนี้ขนลุกเลยนะ
ครับจนกว่าจะ
แอดแอนน้ำตาไหลเลยนะเชื่อไหมผู้ใหญ่
จนจะจะ จนกว่าจะเกษียณอายุราชการไปแล้ว
อืมแต่พี่นวัดไม่ต้องพูดถึงนะคะเพราะว่าเพิ่นไหลอยู่ข้างในอยู่ค่ะค่ะค่ะมีความปลาบปลื้มใจนะหิวข้าวนะนี่ค่ะโอ้ลุงก็หิวข้าวนะเอฟ
คุณพ่อก็จะอยู่จนกว่า
ซีทุกคนนะคะ ค่ะ
คุณพ่อก็จะอยู่จนกว่า
มื้อเช้ามื้อเช้านะคะเนี่ยมื้อเช้านะนี่นะคะค่ะ
ครับ
ตามสบายนะคะค่ะ
ครับผม
ค่ะ อ๋อนี่ฮะทุกคน อื
ไหนบาทเย็นพี่ไม่ได้กินสักถ้วยเลยไป
มนะ คะ น้ำแข็งใสโอเคค่ะเดี๋ยวจัดให้ค่ะไปหลังจากที่เราสัมภาษณ์ผู้ใหญ่บ้านนะคะแล้วก็ลุงมาทานข้าวกับเอ่อพี่อนุวัฒน์แล้วนะคะเราก็มาดูโรงทานน้ำแข็งใสต่อนะทุกคนเฟิร์นฟางน้ำแข็งใสนะคะนี่ค่ะก็ทำไว้ให้กับลูกนะคะค่ะโรงทานนี้เราก็ทำไว้กับลูกสาวสองคนนะคะเป็นมรดกให้กับเขาไปเออ
แก้วใหญ่
ใช่ใช่พอนั่งกินข้าวอยู่ตรงนั้นก็เสิร์ฟด้วยนะคะฝากด้วยนะคะจ้ะ
น่ารัก
โรงทานนี่ยังไม่พอนะยังมีลอตเตอรี่ด้วยนะคะจ้ะเพราะว่าลอตเตอรี่มาจากทั่วสารทิศทั่วแดนทั่วจังหวัดภาคแถบๆนี้นะคะจ้ะถ้าภาคไกลเข้ามาไม่ถึงนะคะเสียค่าน้ำมันมาก็คงอาจจะมาหรือไม่มาก็ไม่ได้ใหญ่ ลูกสาวลูกสาวได้อะไรมากิน ได้อะไรมากินไปช่วยไปเอาเอาเอาน้ำแข็งไปเสิร์ฟให้กับลุงช่างไปคนสวยๆไปเสิร์ฟหน่อยนี่ไงยังไม่พอนะมีลอตเตอรี่นะฮะลอตเตอรี่มาจากทั่วสารทิศนะคะอย่าลืมนะคะเลขนางรำนะทุกคนนะเลขนางรำนะ คะ นะนี่นะคะ เอฟ ซี ลอตเตอรี่นะคะเราจะเห็นทุกงานเลยนะเพราะว่าอะไรเอ่ย เอฟ ซี เสี่ยงโชคไม่ว่าจะ เอฟ ซี หรือว่าใครก็แล้วแต่นะ YouTube ก็เหมือนกันนะคะ YouTube ก็เสี่ยงโชคเหมือนกันถามว่า แอดแอนอยู่ที่นี่นะคะตั้งแต่อยู่กับองค์ปู่ตั้งแต่กกอกจนย้ายมาอยู่ที่นี่นะคะบอกได้เลยว่าถูกรางวัลเยอะมากนะถูกรางวัลเยอะมากนะจนมีโอกาสได้สร้างนะคะบ้านนะคะสร้างบ้านแล้วก็มีร้านน้ำแข็งใสนะ เอฟ ซี นี้นะคะนี่คือจากการถูกลอตเตอรี่รางวัลที่แอดแอนนั้นได้อยู่กับองค์พ่อปู่ปาริจิตนะคะไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะทุกคนนะนะคะเพราะฉะนั้นนะป้าแตนก็ถูกรางวัลนะคะหนึ่งห้าสี่สามสองเหลือรางวัลที่หนึ่งยังไม่ถูกเองเองนะคะเพราะฉะนั้น เอฟ ซี นี่คือเขาเรียกว่าเอ่ออะไรนะเขาเรียกอะไรนะ ความหวังของคนไทย อยู่ที่ตรงนี้นะคะเราจะถูกหรือไม่ถูกนะคะเราแค่เสี่ยงแค่ใบสองใบเรามีสิทธิ์ถูกได้ถ้าดวงเราถึงนะคะก็ฝากทำบุญเยอะๆนะคะสร้างบุญสร้างกุศลเยอะๆนะคะเวลาเราจับลอตเตอรี่เนี่ยเขาจะปึ้งเลยนะคะทุกคนเนาะนะคะนี่ค่ะมาจากที่ไหนกันบ้างคะเนี่ย วานอนนะคะไม่ไกลนะคะวานอนเนาะอันนี้จากไหนครับพี่
สกลครับสกลครับ
สกลนะคะทานข้าวทานอะไรยังคะ อ่านะคะเนาะคนขายลอตเตอรี่ก็ต้องทานข้าวด้วยนะคะไม่งั้นเดี๋ยวจะเป็นลมนะลมนะนี่ค่ะอ่าเลขสวยนะตัวเลขสวยก็ยังอยู่ไม่แน่นะคะอาจจะมีใครจะได้ถูกรางวัลในวันนี้นะคะในวันนี้เนาะแอดแอนซื้อยังยังไม่ได้ซื้อค่ะนะคะจ้ะ โอ้โหหน้าร้านเราเป็นที่ขายลอตเตอรี่ไปแล้วนะทุกคนจ้ะเพราะว่าเป็นมุมที่แบบว่า เอ่อบรรยากาศดีมากแต่ขอทางเดียวค่ะขออย่าบังร้านก็แล้วกันเนาะนะคะขอบคุณมากนะโอเคนะโอเคแค่นี้โอเคนะคะ อุ๊ยลูกสาวลูกสาวไปจะไปเสิร์ฟน้ำแข็งใสนะฮะทุกคน นะ
เขาบอกว่าอย่าเพิ่งใจร้อน
<laughs> น้องพลอยนะคะนี่ค่ะน้องพลอยแม่พีน้องมินน้อยนะคะลูกแอดเปรี้ยวนั่นเองนะคะจ้ะตอนนี้ก็น้องพลอยมามินน้อยก็เอ่อไม่ต้องติดแม่แล้วนะคะติดเอ่ออาพลอยนะคะค่ะ ว่าไงลูกเป็นไงบ้างวันนี้เป็นไงบ้างมินน้อย มีความสุขไหมลูกมีความสุขไหมอาพลอยมาแล้ว
ตอบก่อนเร็ว
เพราะปกติเอ่อเขาจะคิดถึงอาพลอยตลอดเนาะปกติถ้าไม่มีงานสำคัญนะอาพลอยก็คงไม่ได้มาก็คงอยู่ที่ที่กกอกเนาะ
โอ้ยอย่าทำ
อ่ะถ่ายรูปกันหน่อยถ่ายรูปกันหน่อยหน้าร้านหน่อยอ่ะ ยิ้มหน่อยหนึ่งสองสาม มีน้อยหนึ่งสองสาม <laughs> ลูกไข่ที่น่ารักน่าอ่านะคะน้องฟางนะเป็นตัวแทนคุณแม่นะไปเสิร์ฟนะให้กับลุงช่างนะ
ไม่ใช่ให้ลุงพลก่อน
อ่า
ไม่ได้ให้เธอ
เอออ่ะไป มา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 ไม่ต้องรอน้องไป อ่าพนักงานเสิร์ฟของเรานะ โอ้โห โอ้โหดู
อยากกินอ่ะ
เออนะมีลูกสาวสวยก็ต้องโชว์นิดหนึ่งนะ เอฟ ซี
อยากกิน
อ่ามีลูกสาวสวยนะ มีลูกสาวสวยก็ต้องโชว์นิดขอทางหน่อยค่ะขอทางหน่อยค่ะค่ะ
ทำไมไม่ขอด้วยค่ะ
นี่ค่ะ ค่ะ อ่า ผู้ใหญ่ ให้ให้ลูกสาวคนสวยมาเสิร์ฟค่ะ เสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟลุงเสิร์ฟลุงไป ไปอ่ะไปไปอ่ะเอาไปไปโอ้โห อ่ะลุงลุงสาวสวยมาลุงสาวสวย ลุงคะสาวสวยมา <laughs> อ่ะ อ่าได้กิน ลูกสาวค่ะลูกสาวสวยลูกสาวสวยค่ะ
เนื้ออย่าอ้วน
ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ ฮะลูกสาวสวยอ้าว ก่อนนะทุกคนอ่ะตอนนี้ก็เริ่มตำแล้วนะคะจากไหนคะเนี่ย มันม่วงนะคะอันนี้เป็นเอ่อร้านที่แบบตำประจำเลยใช่ไหมคะ ทำร้านข้าวต้มแต่มาแจกส้มตำ
ร้านข้าวต้มที่พวกเราไปกินประจำพี่สุวัสดิ์ไปทุกคืนเมื่อก่อนอ่ะ
อ๋อ เหรอ โอ้ แม่ค้าสวยจังเลยอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเสือแม่ค้าสวยอ่ะ เออนะคะจ้ะสวยจังเลยนะจ้ะ โอ้โหดูนะทุกคน นี่ค่ะก็เขามี เอ้าโอ้โหเดี๋ยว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 
เออพี่แอนพี่แอนนี่สวยนะแต่ง
เดี๋ยว เดี๋ยวคุณคุณทำไมคุณทาลิปอ่ะ
ก็เบิร์นปากปากมันแตกเมื่อคืนนะ
อ๋อปากมันแตกคุณเลยทาลิปเลย
ตั้งแต่เมื่อคืนมาน่ะมันหนาวปุ๊บไปซื้อลิปลิปมันผิดมา
อ๋อ เหรอ
พอทาปุ๊บเป็นสีแดงเลย แล้วผม
ไม่เป็นไรเอกลักษณ์ของเอกลักษณ์ของพี่หนุ่ม
มัน มันเสียดายเนาะ
ค่ะ
ก็เลยเอาทาก็ทาไปนะไม่เป็นไร
อืม ขี่รถมาจากภูเก็ตกี่กิโล
ภูเก็ตครับ โอ้โหเก้าร้อยโลถึงภูเก็ตแล้วภูเก็ตไอ้จากกรุงเทพมานี่อีกหกร้อยห้าสิบโล
ค่ะ ค่ะ
บวกหลงด้วยก็ประมาณนะครับ
โอ้โหสุดยอดมากเลยค่ะทานข้าวหรือยังนี่
ครับ อย่าให้ เอฟ ซี ไทยก่อนดีกว่าเนาะ
ทานก่อนเนาะโอเคค่ะ
เราเราเราทีหลังเลยทีหลัง
ไม่เรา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 ไม่ทานจุกจิกเราผอมไง
อ่าใช่ใช่ใช่
เราลดหุ่นด้วยใช่ไหมคะโอเคค่ะขอบคุณหมอหนุ่มนะคะค่ะเพราะว่า
ครับครับ โอเคครับ
เอฟ ซี บอกหมอหนุ่มมาถึงหรือยังเมื่อคืนมาถึงแล้วนะจากเก้าร้อยกิโลขับรถมอเตอร์ไซค์มาจากภูเก็ต โอ้โหเป็นไปได้ยังไงเนี่ย เอฟ ซี สุดยอดมากเลยนะคะจ้ะ อ่ะเรามาดูแม่ค้านะแม่ค้าส้มตำมีแต่สวยๆโอ้ยดูนะวันนี้ก็สวยนะทุกคนเอ้ยหั่นถั่วด้วย หั่นถั่วด้วยนะคะจ้ะนี่นะคะ อ่ะโอเคค่ะก็นำภาพบรรยากาศมาฝากนะคะเขาเรียกว่าบรรยากาศที่เขาเรียกว่างานฉลององค์พระปู่ครั้งที่สามนะคะก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านมากค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนะคะค่ะ เอส เอ็น ก็เก็บเงินเก็บทองนะคะตอนนี้ก็เก็บไปชุดหนึ่งแล้วนะคะก็เดี๋ยวรอให้มันเต็มก็ค่อยเก็บอีกนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย